มาวันนี้คุณรู้ไหมว่าฮวงจุ้ยจะช่วยคุณได้ยังไง สำหรับผมแล้วประสบการณ์ของผมเนี่ยพบว่าหลังจากที่ผมไปแก้ฮวงจุ้ยให้หลายๆคนเขาธุรกิจก็ดีขึ้นครอบครัวก็ดีขึ้นคุณล่ะสนใจที่จะทำให้ธุรกิจคุณดีขึ้นไหม สนใจที่จะทำให้ครอบครัวคุณดีขึ้นไหมและที่สำคัญที่สุดฮวงจุ้ยเองยังสามารถทำให้คนรอบข้างคุณมีความสุขด้วย มาเรียนรู้กันว่าฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถที่จะสร้างประโยชน์ทั้งธุรกิจและครอบครัวได้อย่างไร จริงๆแล้วฮวงจุ้ยเองเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่าย แต่ สิ่งที่เราพบอยู่ในปัจจุบันก็คือ การอ่านหนังสือฮวงจุ้ยทำให้คุณปวดหัวมากการอ่านหนังสือฮวงจุ้ยทำให้คุณไม่เข้าใจว่ามันมีที่เป็นที่มายังไง ดังนั้นณวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะได้เรียนรู้ฮวงจุ้ย ง่ายๆ แล้วเอาฮวงจุ้ยนั้นไปทำธุรกิจของคุณให้ดีขึ้น ไปทำชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่อยู่รายล้อมตัวคุณเองก็จะดีขึ้นด้วยฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องที่ยากอย่างที่คุณคิด ฮวงจุ้ยไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้เรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยให้เข้าใจอย่างชัดเจนเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งแล้วสิ่งสำคัญที่สุดหลังจากที่คุณรู้แล้วคุณเอาไปใช้ คุณจะเห็นผลของมัน และที่สำคัญที่สุดหลายๆคนเอาไปใช้แล้วเกิดผลกับตัวเขาเองไม่แปลกใจเลยถ้าคุณได้เรียนแล้วเอาไปใช้แล้วสิ่งที่ตอบกลับมาก็คือทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในที่สุดอย่าลืมนะครับฮวงจุ้ยเป็นเรื่องง่ายๆ ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องที่สามารถเอามาพัฒนาโดยเฉพาะถ้าคุณทำอสังหาริมทรัพย์ ฮวงจุ้ยสำคัญมาก ปรับฮวงจุ้ยได้แก้ฮวงจุ้ยได้ธุรกิจของคุณดีเมื่อธุรกิจของคุณดี แน่นอนชีวิตครอบครัวของคุณก็ดีด้วย หวังว่าคอร์สนี้จะทำให้คุณ ได้รับประโยชน์และสิ่งสำคัญที่สุดมาเรียนรู้ฮวงจุ้ยเพื่อทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จกัน